วันนี้พามาทำอะไรครับ
จริงมามายืมไอเนี้ยไอเตาแก๊ส มีตังก็ซื้อไม่ได้มองตรงนะ
เพราะว่า
ต้องมีวาสนาด้วย
นายไปแคมปิ้งป่ะ
นะ
เปิดไม่เปิดไม่ออก
เดือดร้อยโดนแล้วเนี่ยถ้าเมื่อลูกน้องทำอะไรไม่ได้หยิบผิดจะต้องโดนทำโทษเป็นหนึ่งคำจะต้องโดนทำโทษไปตามวันหนึ่ง
เป็นไงล่ะที่นี่โหด
ที่เป็นอย่างนี้แล้วถ้าใครกางเต็นท์ไม่ตึงก็ต้องไปฝึกใหม่
ตกลงเป็นไงครับกางไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เรียบร้อยเห็นไหมถ้าเขาเล่นอุปกรณ์ไม่เป็นเพราะว่าทุกคนอุปกรณ์ซื้อมาจะเล่นพร้อมกันแต่สองเดียว เนี่ยเห็นไหม อันนี้คืออะไรครับสมมติเราก็คุยกัน เขาก็ไม่รู้นี่คืออะไรครับ ใช่ไหมถ้ามันมีแก๊สอันนี้มันคือเตาแก๊สเตาเป็นเตาแก๊สไงเตาแก๊สที่ ฟู่หัวฟู่มันแรงมากซึ่งสู้กับเตาทั่วๆไปได้ กับเหมือนอยู่บ้านนะครับ และมันทำไมมันอ๋อมันย่อใส่รถได้ นะครับมันย่อใส่รถรถมอเตอร์ไซค์ไป นะครับ แค่นี้เองแล้วเราก็ประกอบร่าง ประกอบร่าง นี่
แล้วว่าผมก็ต้องเอาหม้อหุงข้าวไปด้วย
เดี๋ยวคุณเจอหม้อผม
หม้อหุงข้าว
มีหม้อหุงข้าวอีก
ทุกอย่าง
หม้อหม้อ
ผมผมไม่มีอย่างเดียวไม่มีตังค์ซื้อ
หม้อหุงข้าวผมเนี่ยกินได้สามคนเดี๋ยวผมจะหุงให้ดู ผมจะมีชุดยังชีพผมที่ไปจะสามารถเหมือนแป้งนาโนดได้ หลายวัน เห็นไหมอินเทนนะ
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
ผมมาอยู่แป้งนาโนดได้ประมาณหลายวัน แป้งนาโนดไม่มีอะไรไปเลยมันอยู่ได้ไงวะ
ก็เขารู้จักพี่เอสไง
เราให้อุปกรณ์แคมปิ้งไป
ของเรา
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการแป้งนาโนด
มีมา
แป้งนาโนดนี่ รู้จักเอสซาฟารีเลยนะ
เมื่อกี้คืออะไรแป๊บเดียวเห็นไหม กลางปีมาแล้วกลายเป็นเตาแล้ว ขอไฟแช็กจุดกัญชาหน่อย
โอ้โหแต่ละอันพูดจาหน้าลงได้
เฮ้ยเขาไม่มีกฎหมาย
อ๋อใช่พี่
ฮะ
อ่ะ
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 เอากัญชาด้วย
ด้ามด้าม
ไม่ได้ใช้นานไง ก็จะลืม
จำไม่ได้
เชฟกระทะเหล็ก
ของแท้เลย
แล้วยางไหนยาง
นี่อยู่นี่
ยางนี่
ควรจะหนีบเอาไว้อะ
ใช่ไม่หนีบไว้
เออมันควรไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ไว้ข้างนอกเลย
นี่
หนีบไว้ เออข้างนอกเลยแล้วก็หนีบเลย
เฮ้ย เป็นด้วยอ่ะ
แอบดูมา
เลือกเอาค่ะ นี่เห็นไหมมันวางไม่ได้
นี่มาอะไรเนี่ย รับมาทำอะไรครับ
ไม่ด้ามมันหนักพี่
เพราะว่าปกติใช้ผ้า
พี่เอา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 กระทะออกก่อนดีกว่าไหมเออจุดไฟไปก่อนดีกว่า
ใช้ถุงมือ
เดี๋ยวขอลุกก่อนกลัวระเบิด
ระวังตกน้
รอบที่แล้วหัวน้ำแมนขึ้นมาเนี่ย
รอบที่แล้วผัดผัดบุ้งไฟแดงโอ้โหยืนหน้าร้อนเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดไฟไหม้หัวน้ำแมนขึ้นมานี่
แรงไหม
เป็นคอนเทนต์เลยนะ
แรงชิบหาย
แรงมาก
เดี๋ยวว่าพูดรัวเลย
อันนี้คือเผากระทะรอ
กระทะรอ
แล้วใส่น้ำแข็งเพื่ออะไรครับ
ล้างกระทะครับ
อ๋อล้างกระทะอ๋อ
น้ำจริงไงน้ำเปล่าเนี่ยไม่มีคอนเทนต์เนี่ยไม่รู้ทำอะไรระหว่างรอ
น้ำเปล่า
กระทะเหล็กครับนั่นกระทะเหล็ก
โอ้โหเชี่ยร้อน
ทำไมบางทีต้องเอาเตานี้ไป
เดี๋ยวพี่เอสมันแรงไปบ้างป่ะอุ้ยละลายเลยแป๊บเดียว
ก็บอกว่าเนี่ยของดีเป็นไงเราเล่นแคมปิ้งเดี๋ยวมานั่งรอแล้วสู้ไฟสู้ลมไม่ได้เนี่ย
อุ้ยแป๊บเดียวเหล็กแดงเลยอ่ะแรงจัดอ่ะ
กระทะนี้นะฮะสมัยก่อนซื้อไปแล้วประมาณไม่กี่พันตอนนี้มีคนจะให้ไปสองสามหมื่นก็ไม่ขาย
เพราะว่าอะไรครับ
เลิกผลิตนะครับยี่ห้อ Snow Peak เดี๋ยวพอออกรายการไปเนี่ยมันก็ปัญหาเยอะอีกดราม่าอีกแล้วก็ไปหากันไม่มีของแล้วก็ไปปั่นราคาราคาขึ้นอีกเสร็จอีกเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมความร้อนเลย
บอกเลยนะพี่ช้างที่เนี่ยถ้าผมมาผมเล็งโคม
โคมไฟไอ้ที่อยู่โชว์รูมข้างหน้า
อันนี้ไม่เท่าไหร่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นด้วย
อีกฝั่งนึงฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนู้น
เกียงนะ
ครับอาร์ตครับอาร์ต
ฝั่งนู้นอะโหดกว่า
เมนูคือข้าวผัดเนื้อเค็ม
คือคนนี้นี่เอง
เชฟกระทะเหล็ก
เหล็กแท้ด้วยนะ
เหล็กแท้
เหล็กน้ำพี
นี่นะนะน้าแมนมาสร้างความเดือดร้อนให้พี่เขาหรือเปล่า
ไม่จริงๆอ่ะเอาตรงนะพี่เอสน่ะน่ารักเสมอแต่แค่มายืมพี่เอสต้องบอกว่ามันต้องสาธิตวิธีใช้
อ๋อนี่คือพี่เอสก็เต็มใจที่จะทำให้เรา
หรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้
ไม่พูดอะไรด้วย
เราอยู่บ้านบ้าน
ใส่เนยลงไปก่อน
ใส่เนยนะครับ
เมนูอะไรนะคะ
เนย
ข้าวผัดเนื้อ
ข้าวผัดเนื้อ
เทียม
เทียมนะให้หอม
ให้หอมหอม
อ่อนคั่วไป
ผมก็ลดน้ำหนักอยู่นะชุดแข่งนี่ใส่ไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมต้องเป็นเนยครับพี่
ก็คอนเทนต์แบบออกแนวฝรั่งหน่อยใส่น้ำมันก็ธรรมดา
ครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคำถาม
ใช่
โอเคงั้นผมถามถูกแล้ว
แต่ถ้าถ้าพี่ช้างถามอีกนิดนึง
จะโดนตีนแล้ว
ไม่ใช่จะโดนคำถามหนักกว่านั้นโดนคำตอบหนักกว่านั้น
คั่วให้หอม
นี่ก็คือเอาเนื้อลงแล้ว
เนื้อลง
เฮ้ยแต่ส้มตำนี่อร่อย
อืม
บอกเลยนะส้มตำนี่อร่อยมาก
มันจะหอมกว่าน้ำมันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แต่ก่อนอ่ะก็พูดไปเรื่อยเลยนะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าให้เรากินน้ำมันพืชเด็กๆบอกกินน้ำมันหมูก็เส้นเลือด
ใช่
ไม่ดี
อุดตันพอว่าวันนี้รัฐบาลใหม่บอกว่าให้กินน้ำมันหมูดีกว่าน้ำมันพืช
หมู อ่า
อืม
ฝากนะฮะ ฝากรัฐบาลด้วย
สรุป
สรุปว่าจะให้ดื่ม <laughs> บริโภคอะไรนะครับ
ได้กินอะไร
งง
กูสับสนไปหมดแล้ว
แล้ว แล้วทุกวันนี้กลายเป็นกะเพราผัดน้ำด้วยนะพี่ พี่รู้จักกะเพราผัดน้ำมั้ยเนี่ย
งงไปหมดแล้ว
ถ้ากินลำบากนั้นนะอย่าไปลดเลยความอ้วนอ่ะ จริงๆผมไม่ได้อ้วนนะ ระบบเผาผลาญมันเสีย
อืม อื้อหือหอม หอมมากเลย
ครับอันนี้เราก็อยู่แคมป์นะฮะไม่ ถือถือว่าถ้าอยู่แคมป์มีขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะฮะ อุปกรณ์แค่นี้ใช้งานแค่นี้ครับเรามีอะไรบ้างแล้วเราก็ไปพักก่อน
อ๋อ
ครับไปพัก
เชื่อไหมส่วนใหญ่พวกขี้เหล้าเนี่ยทำอาหารอร่อย
ครับ
พวกที่เราทำอาหารอร่อย
ใช่
อ่ะดูนะฮะ
ใส่ไข่
ใส่ไข่นะฮะ
ข้อดีของกระทะเหล็กนี่คือยังไงครับพี่
คือมันเล่นไฟได้ครับ
อืม
นะครับมันเล่น
กุ้งกิ้ง
ใช่เล่นไฟ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เล่นไฟได้
แมนเอามือไปเล่นกับไฟ อืมใส่ข้าว
ทานพี่พอละ
นะครับพอกระทะเหล็กเนี่ย นะครับถ้าเหล็กแท้เนี่ยมันสามารถร่อนข้าวได้
อืม
นะครับ
ก็คือมันจะไม่ค่อยติดกระทะ
ใช่ไม่ติดกระทะครับ ไม่ติดกระทะมันจะหอมเขาจะหอมกระทะไม่ไหม้ เรากินข้าว
อืม
อืม เออหอมจริงอันนี้ ไปไม่ต้องเอาอะไรมากพี่จกจกกิน
เฮ้ยใจ ใจเย็นๆใจเย็นๆให้มันเรียบร้อยซะก่อน
เดี๋ยวมานะขอไป หัวห้องน้ำ
เออแล้วทำไมไม้ผัดมันต้องมีรูด้วยเหรอพี่
ฮะ ผมว่าเนี่ยคนคิดเนี่ยเขาคิดว่าทำให้มันเกิด ถ้ามันถ้ามันไม่มีรูเนี่ยมันก็ไม่มีคำถาม
ก็ครับ
เลยถามว่าทำไมต้องมีรู
มีไว้ให้ถาม
มีไว้ให้ถาม
โอเค
มันจะล้างง่ายหรือกันไม่ให้มันหักก็ได้ถ้าเป็นแผ่นๆใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้พอเราได้ผัดอย่างเงี้ยหอมๆใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวจะจะร่อนละ ความสนุกของมันอยู่ที่เราร่อน เราเล่นไฟด้วยเหรอ ใช่ไหมฮะมันอยู่ที่ตรงนี้
อืม
ความสนุกของมันเนี่ย เราร่อน เราก็เล่นไฟได้มันต้องออกกลิ่นไม่ไหม้ครับ นี่ นะครับเม็ดมันต้องแตก เล่นไฟแล้ว แล้วคิดดูกระทะแคมปิ้งอย่างเงี้ยอยู่ในป่าสามารถ ทำให้มันแรงได้ ให้ ให้ให้เหมือนกระทะอยู่ที่บ้านเหมือนเชฟจริงๆก็ได้มันก็สนุกแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ
อันนี้อันนี้เชียร์หรือรอกินครับ
อันนี้รอกินครับรอกิน
โอเค
หอมมากเลย
ทีมรอกิน
เนี่ยเราก็เล่นไฟได้
เชฟกระทะเหล็ก
ร่อนมันมาก
ร่อนนะไม่มีติดเห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ยไม่มีติดกระทะเลย เห็นไหมฮะ เนี่ยไม่มีติดกระทะเลย เวลาข้าวมันออกกลิ่นได้ไหมมันจะอร่อย เหมือนเรากินโบราณสูตรโบราณ
เจ็ดล้าน เดี๋ยวรอบหน้าใส่สามตัว ความเร็วไฟน่าจะสองร้อย
เราใส่หอม
ใส่หอม ให้มี texture หน่อย
มี texture ครอบครัวกระทะเหล็กของแท้
อุตส่าห์จะลดแป้งแล้วนะ เนี่ยผัดแล้วก็น่ากินอย่างเงี้ยแล้วมันจะลดยังไงนะ
สายตาแบบว่า <laughs> อยากแดกมาก
โคตรหิวเลย กลิ่นมันล่อตาล่อ
ร่อนเห็นไหมเนี่ย ข้าวมันจะแตกมาเล่นแบบโดนไฟ
ร่วนดีมากเลยนะฮะ
ครับ
หอมจริง
แล้วก็ใส่เครื่องนะสิ่งที่เราเก็บไว้ ใส่เครื่อง
ที่เราผัดเนื้อลงไปใส่เครื่อง
เริ่มไหม้แล้ว เริ่มไหม้แล้ว
เรียบรอแรง
เอ้ยแรงนิดนึง
มันเล่นมันเล่นไฟได้
เก็บอาการหน่อยนะแมน
ดมกลิ่นครับให้ตากล้องดมกลิ่น
อือหือ
เอาไหมฮะเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องอะไรมาก พริกน้ำปลามะนาวจบเลย น้ำปลามะนาวจบเลยกลิ่นมันจะไม่ไหม้ ร่อน ร่อนเห็นไหมฮะเนี่ยร่อนใช่ไหม
เอามามา
ใกล้ๆกล้องเลย
ฮึบมาทีมา
ฮึบเห็นไหมฮะ ฮึบ ฮึบ
ไอ้นั่นบอกไม่ดมขอขอแดกเลยขอแดกเลยไม่ดมแล้วแดกแดกเลย
ฝั่งนู้นบอกไม่ดมแล้วขอแดกเลย
ครับผม
ไม่ไหวจะแล้ว
ขอซอสแม็กกี้ครับ
อ่ามีขอซอสแม็กกี้โอ้โหนี่
เอามันไม่กินมันไม่กิน
อุตส่าห์จะหยุดแป้ง
มันไม่กินเนื้อ
เมื่อกี้ไปร้านกาแฟเค้กเคิร์กก็ไม่กินไม่กินแป้ง แต่มาจบที่นี่จบที่พี่เอสนี่เลย
กินข้าวกับไข่
โอ้โหมีซอสมีพริกน้ำปลานะ
ให้ดมไปทีให้ดมไปทีกินไหมไหม
อืม
อย่ากลืนน้ำลายสิ เดี๋ยวซอส
มันมันไม่มีความเค็ม
เพราะว่าไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้มันเค็มจากเนื้ออย่างเดียว เนื้อแดดเดียว
แต่ได้อยู่
แต่เอา
แต่จริงๆนี่ถือว่า ไม่ต้องปรุงอะไรนี่ออร์แกนิกมากนะจากส่วนผสมอย่างเดียว
โหพี่ถ้าเป็นมึงก็มันใส่เกลือแค่นั้นเอง
อืม
มีเกลือไหมอ่ะ
คือจะจะกินแล้วว่าไง
พริกเลยพริกพริกมีพริกมี
อ่ะ
แจ็คชิมไหม
กินแบบยังไม่ต้องใส่ซอสเลยฮะมา
แจ็คชิมเนี่ย
ลองชิมกันดูครับ
ลองชิมมาอ่าน้าแม่
เราต้องมาดูว่าคนชิม
กูไม่รอละ
เป็นยังไงบ้าง
ข้าวก็ ยอด
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวรอกินกับพริก
อันนี้ไม่พอ
นี่ขนาดไม่มีเครื่องปรุงเป็นไงครับ
ดีนะ
ดีเลยไหม
เดี๋ยวหน่อย
เป็นเป็นไงครับพี่
อ่ะน้ำแม่น้ำแม่ช้อน
ไม่คุยกับใครเลย
เฮ้ย
ไม่มี
เติมเติมเค็มนิดนึงนิดนึง
น้ำแม่ช้อนใหญ่สุด
อ่าดูน้าแมนอ่าน้าแมนนี่ใช้ทัพพีเลยนะ
เราอยู่แคมปิ้งแล้วเงี้ย
แป้งแป้งระวังแป้ง
ช่างแม่งเหอะ หมอบอกให้หยุดแป้ง
รอจะไม่ทันแล้วเนี่ย
อืมถ้ามันสั่นขนาดไม่มีแม็กกี้นั้นยังอร่อยเลยแต่ถ้ามีไข่ดาวนะแม่
หวานหวาน
แล้วก็กินกับพริกพี่หนูอ่ะ
เออ
แก้ม
อืม
พี่หนู
ดีนะดีนะดีนะ
แต่ก็ลองใช้ช้อนนี่ไม่
ป้าพี่เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันต่อ
ก็ลองชิมนะ
เรื่องยาวเรื่องยาวผมขออนุญาตครับผมขออนุญาต
อืม เออได้
เออ ได้ดี
เออ
รสชาตินั่งแบบ ส่วนตัวส่วนตัว
ว่าว่าว่าเป็น
ก็จะได้
เป็นเพราะกัญชาแหละ
เด็ดของเด็ด
อยู่กับพี่เอสไม่อดตายบอกตรง ทำกับข้าวเป็นอาหารดันอร่อยด้วย รอบเดียวผัด ไฟกับไหม้อะ
บุ้งไฟแดงอ่ะ
แดงจริง
รุ่นน้องเนี่ยพายเรือไปแล้วก็เราก็เอาเขาเรียกว่าอะไรฮะ ลากเอาไหลบัวแล้วคือมาผัดกัน ไหลบัวก็ตำส้มตำได้แล้วก็มาผัด ผัดใส่หมูสามชั้นก็อร่อยแล้วฮะไหลบัวต้องเก็บเป็นฮะ
อืม